เรามารวมใจไม่ว่าใครใครก็ไปด้วยกัน เราผูกพันมั่นคงในสามัคคี มารวมตัวสร้างงานอุดมการณ์ทุกคนต่างมีเกี่ยวดองน้องพี่ฝึกให้มีส่วนร่วมด้วยกันหลักการพึ่งตนช่วยให้คนนั้นยืนหยัดได้ความสมัครใจประชาธิปไตยหลักการสำคัญ เห็นตัวตนไม่ครอบงำเศรษฐกิจนำร่วมทำด้วยกันอบรมให้มันร่วมมือกันและเอื้ออาทรเราทุ่มเทใจเพื่อชาติเราทุ่มเทใจเพื่อชาติช่วยประชาราษฎร์สหกรณ์
สวัสดีครับ นิคมสหกรณ์ปิเหล็ง มีพื้นที่ทั้งหมด 30,000 กว่าไร่นะครับ พื้นที่ที่สามารถจัดสรรได้ให้กับสมาชิก 23,000 กว่าไร่ แล้วก็พื้นที่ที่ไม่สามารถจัดสรรได้อย่างเช่น ป้า 20% พื้นที่กิจการนิคมหรือพื้นที่หน่วยงานขอใช้ประมาณ 7,000 กว่าไร่นะครับ ที่มาของโครงการนะครับนิคมสหกรณ์ปิเหล็ง มีโครงการของกรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นมีอยู่หลายโครงการยกตัวอย่างเช่นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการเกษตรอินทรีย์ เริ่มต้นในปีนี้ โครงการเกษตรอินทรีย์ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ตั้งงบประมาณเพราะ เป็นช่วงที่โรคระบาดโควิด -19 เลยทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสโดยท่านนาวีฮายีดาเลาะท่านสหกรณ์จังหวัดเลยมีดำริว่า ในเมื่อโครงการเกษตรอินทรีย์ในปีนี้กรมตัดงบประมาณไป เราจะทำยังไงที่จะให้สมาชิก ที่ทำโครงการเกษตรอินทรีย์ในปีที่แล้วไม่ให้ห่างหายจาก นิคมสหกรณ์เลยท่านมีดำริว่า ในปีนี้เรามาทำโครงการเกษตรปลอดสารพิษ ซึ่ง วัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้สมาชิก ที่ปลูกเกษตรอินทรีย์ในปีที่แล้ว มาทำโครงการเกษตรปลอดสารพิษเพื่อที่จะ รับประทานหรือว่า กินเองในครัวเรือนที่เหลือก็ แจกจ่ายให้กับ เพื่อนบ้าน ที่เหลืออีกก็ ขาย ซึ่งในปีนี้ เราคัดเลือก ตัวแทนจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ในปีที่แล้วประมาณ20รายนะเหลืออยู่ประมาณ10กว่าราย 12-13 รายซึ่งโครงการปลอดสารพิษในปีนี้ที่เราทำอยู่เป็นโครงการที่เราเอาโครงการปิดทองหลังพระซึ่ง สมาชิกนิคมสหกรณ์ที่ ปลูกผักสารพิษเนี่ย จะ ช่วยเหลือตัวเองก่อน หรือว่าช่วยเหลือตัวเองอันดับแรก ที่เหลือที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็นิคมสหกรณ์ปิเหล็งร่วมกับสหกรณ์นิคมปิเหล็งจำกัด จะช่วยเหลือ ในอันดับต่อไปซึ่งในปีนี้ ในทางที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดร่วมกับนิคมสหกรณ์ปิเหล็งได้ เขาเรียกว่าอนุเคราะห์ พันธุ์ผักต่างๆอย่างเช่นพวกบวบ พวกถั่วฝักยาวหรือผักบุ้ง ให้กับสมาชิก โดยงบประมาณเริ่มต้นประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่ง 5,000 กว่าบาทเนี่ยสมาชิกของเราเนี่ยประมาณ 12 13 ราย ส่วนในการ ปรับพื้นที่เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากสหกรณ์นิคมปิเหล็งจำกัด ในการเอารถไถ มาช่วยไถปรับพื้นที่ให้กับ สมาชิกของเรา ซึ่งโครงการปลูกผักปลอดสารพิษนี้ นิคมสหกรณ์ปิเหล็ง ร่วมกันทำ หลายหน่วยงานยกตัวอย่าง อบต.มะระโบออก อำเภอจอยร้อง สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนราธิวาส แล้วก็ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งเราเอาทุกภาคส่วน มาบูรณาการในการที่จะ ให้โครงการผักปลอดสารพิษ ของนิคมสหกรณ์ปิเหล็งให้ มีความยั่งยืน เพื่อที่จะ ได้ต่อยอด กับสมาชิก ทั้งหมดในนิคมสหกรณ์ปิเหล็งไปดำเนินการ ขยายพื้นที่ ปลูก ตามบ้านเรือนของสมาชิก ต่อไป ซึ่งในปีนี้ดูสถานการณ์ผลผลิตแล้วเราก็มีความประสบความสำเร็จพอสมควร ซึ่ง ผักบุ้งไฟบังคับที่เราปลูกนั้นได้ขายหมดแล้วได้กินหมดแล้วซึ่งณขณะนี้ บวบก็เริ่ม ออกผลผลิตและได้กินได้ขาย ให้กับสมาชิกและก็หน่วยงานทั่วไปถั่วฝักยาวก็เช่นกัน
สวัสดีครับหน่วยงานที่มาจากสงขลา มาช่วย มาถ่ายทอดความของเกษตรกร ก่อนที่เกษตรกรปลอดสารพิษ ทั้งที่นิคม บ้านปิเหล็ง บ้านปิเหล็งใต้แล้วก็ที่สนับสนุน ด้วยสกจ.จังหวัด นราธิวาส แล้วก็ให้คำแนะนำ ปลูกผักปลอดสารพิษเช่นปลูกผักบุ้ง เพราะว่าวิธีการปลูกผักบุ้งนี้ เอาแกลบมากับปุ๋ยหมัก มาโรย แล้วก็มาซับแล้วให้เขา เข้าที่แล้วก็ลงมาเพาะเม็ดลงแล้วก็ราบน้ำแล้วก็ประมาณ20 วันเก็บได้แล้วอะ ช่วงที่ เราได้ข้อมูลมาเพราะว่า3 ขีดเนี่ย3 ขีดได้25 โล3 ขีดนะ3 ขีดจะพอความบุญเพราะว่าเป็นครั้งแรกอะเรายังไม่ได้ ศึกษาหารือกัน ในช่วงนี้เพราะว่าพอจะรู้วิธีแก้แล้ว ในโอกาสหน้า แล้วก็ บวกทั้งแล้วก็ขุดเป็นหลุม แบบเป็นหลุมแล้วก็อันนี้เราหยอกเป็นเม็ด เม็ดหนึ่งประมาณ20 เซนนะ ต่อต้น แล้วก็มาแบ่ง2ซีกแล้วก็จำนวนที่ปลูกมาแล้วนี้240 ต้น240 ต้นนี้ ช่วงนี้ได้แล้วประมาณ120 กิโล แล้วถั่วช่วงนี้ ก็เวลาเราดำเนินการเมื่อกับชิ้นบวกแหละ เราขูดเป็นร่องอย่างนั้นนะเราใส่แกลบแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็รากน้ำหมักด้วย ทั้งสองอย่างเลยที่ ช่วงนี้เก็บได้นี่ประมาณ วันละ4 กิโล วิธีครั้งแรกนี่เราความรู้ยังไม่พอ เพราะว่าสภาพ ดิน สภาพดีนี่ มันร้ายมากเลยเพราะว่า เราขุดมาทับอย่างนี้แล้วก็ เวลามันแห้งอ่ะเวลาไม่ให้มันแตกอ่ะช่วงนี้ก็ต้องพยายามแล้วพยายามว่าหนึ่ง ต้องใช้แกลบกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ไอจะแก้ปัญหาจุดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบระบาด ที่โรคระบาดช่วงนี้ มันมีแมลงอ่ะแมลงที่ว่าเรายังใช้แบบ น้ำหมัก น้ำที่เราเรียกว่ายาไล่แมลงอ่ะ ที่เรามาปนแล้วนี่ พอได้ช่วยนิดหน่อยอ่ะโอกาสหน้านี่ อาจจะดีกว่านี้ เราจะบอกวิธีการเตรียมดินนะหนึ่ง เราเตรียมดินโรยแกลบในบริเวณที่ตรงนั้นแล้วก็เอาปุ๋ยหมัก ก็โรยด้วยแล้วก็เอาปูนขาว โรยแล้วก็ เอาน้ำหมักราดอีกทีแล้วก็ ทิ้งไว้สัก วันเดียวแล้วก็ มาโรยได้เลย
แล้วก็ ต่อไปเราประเมินแล้ว โครงการเกษตร ปลูกผักปลอดสารพิษเนี่ย ประสบผลสำเร็จเราก็มี แนวคิด ที่ร่วมกับท่านสหกรณ์จังหวัดและก็สหกรณ์ นิคมปิเหล็งจำกัดเพื่อที่จะขยายพื้นที่ ในพื้นที่ สงวนไว้เพื่อกิจการนิคม ประมาณ 12 ไร่ โดยจะเอาสมาชิกรายเดือนประมาณ 12 ไร่ไปร่วม แล้วก็คัดสมาชิก รายใหม่ ที่มีความทุ่มเทที่มีความต้องการที่จะปลูกผักปลอดสารพิษ ประมาณ 10 กว่าราย เพื่อที่จะขยายโครงการของเราต่อไป ซึ่งต่อไปเนี่ยแนวคิดของท่านสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสท่านนาวีไฮยีดอเลาะเนี่ย ถ้าโครงการของเราเนี่ยสำเร็จเราก็จะขยายให้สมาชิกนิคมสหกรณ์ปิเหล็งประมาณ1,000 กว่าไร่เนี่ย ปลูก พืชผักสำหรับไว้ทานเองที่เหลือก็แบ่งหรือว่าขาย ในหมู่บ้านของเราเนี่ย ให้มีความหลากหลาย ซึ่งโครงการนี้น่าจะดำเนินต่อไปด้วยดีนะครับ ส่วน พื้นที่โครงการที่จะทำต่อไปเนี่ย มีแนวคิดของท่านสหกรณ์จังหวัดก็เช่นกันนะครับร่วมกับสหกรณ์นิคมปิเหล็งที่จะปลูก ฝรั่งพันธุ์กิมจู โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ ให้กับสมาชิกนิคมเหมือนกัน เพื่อที่จะไปปลูกตามบ้าน ที่อยู่อาศัย ซึ่งเราแบ่งที่ให้กับสมาชิก ครอบครัวละประมาณ 5 ไร่ เพื่อไปปลูกตามรอบรั้วบ้านต่อไป ซึ่งพื้นที่ที่จะปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ยมีประมาณ 4 ไร่ สมาชิกก็ประมาณ 9 รายครับผม
เราทุ่มเทใจเพื่อชาติ เราทุ่มเทใจเพื่อชาติ ช่วยประชาราชสหกรณ์ทำประมงหรือการเกษตรออมทรัพย์ทางประเทศย่อมดีแน่นอน อยู่นิคมเปิดร้านค้าสหกรณ์ออกรถมาวิ่งผ่อนเป็นสหกรณ์ยิ่งดี ประชาสุขใจเราก็ภูมิใจที่ได้ส่งเสริมคอยต่อ